มีเครื่องหมายเท่ากับ และสุดท้าย ห้า ส่วนนะคะ มันก็คือกรอบคำตอบที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมบางเด็กบางคนโทษนะคะ บางคนก็จะเรียกว่าสี่เหลี่ยม แต่แม่ครูขออนุญาตใช้คำว่ากรอบคำตอบ เราจะไม่เติมตัวเลขลงไปในนี้นะคะ ถ้าเติมตัวเลขลงไปแปลว่าประโยคสัญลักษณ์นี้ไม่ถูกต้องค่ะ เอาทวนอีกครั้งนะคะ การเขียนประโยคสัญลักษณ์ การบวก ประโยคสัญลักษณ์จะต้องประกอบด้วย ห้า ส่วน ส่วนที่หนึ่ง ตัวเลขที่อยู่หน้าสุดเราเรียกว่าตัวตั้ง ตามด้วยเครื่องหมาย ในข้อนี้ในวันนี้เราจะเรียนเรื่องการบวกก็ตามด้วยเครื่องหมายบวกค่ะ ตัวที่สามหรือส่วนที่สาม ตามด้วยเลขห้า เลขห้าเขาเรียกว่าตัวบวก แล้ว สี่ ส่วนประกอบที่สี่ ก็คือเครื่องหมายเท่ากับสุดท้าย องค์ประกอบที่ห้าของประโยคสัญลักษณ์ ก็คือกรอบคำตอบหรือว่าสี่เหลี่ยม เด็กๆจะพูดว่า ห้า โทษนะคะ สอง บวก ห้า เท่ากับสี่เหลี่ยม แค่นี้ละค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ มีส่วนประกอบแค่ห้าส่วนแค่นั้นเอง อย่าลืมนะคะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างเพื่อที่จะทบทวนความเข้าใจกันนะคะ ให้ลูกๆเปิดหนังสือไปที่หน้า หนึ่งร้อยสอง นะคะ หนึ่งร้อยสอง มีหนึ่ง มีศูนย์ มีสอง เปิดหนังสือคณิตศาสตร์ไปนะคะ หน้า หนึ่งร้อยสอง ข้อที่ ข้อที่เท่าไหร่นะคะ ข้อที่สอง หน้า หนึ่งร้อยสอง มีโจทย์อยู่ว่า หาเด็กๆดูนะคะ ชี้ตามแม่ครูไปด้วยก็ได้ค่ะ ในตะกร้า ในตะกร้า ในตะกร้านะคะ ในตะกร้า มีแตงกวาสองผล สองนะคะ เลขสองเมื่อกี้ ก็คือตัวตั้ง ในตะกร้ามีแตงกวา